คั้นเกลือ
จากที่เราแกะเปลือกกุ้งออกแล้ว มาคั่นเกลือล้างน้ำออกครับ
ล้างน้ำให้ใสเลยนะคะ
เราจะล้างอยู่ในรอบที่สองนะครับ คั่นเกลือล้างน้ำเปล่าออก รอบที่สอง เราจะล้างจนกว่าน้ำมันจะใสเลยใช่ไหม
ใช่
จะได้สะอาด อืมบอกเขา ได้ กุ้งที่เราแกะมาครับ ล้างคั่นเกลือออกล้างให้สะอาดเลย
ที่จริงเขาต้องใส่แป้งด้วย
แป้ง
เพื่อไม่ให้คาว แต่เราจะใช้วิธี
แต่จริงเขาเอาแป้งว่าเอาแป้งใส่นำเพื่อบ่ให้คาว แต่เราสิใช้วิธี
มะนาว หอมมาก
ใช้ ใช้มะนาวครับ บักนาว
ดับกลิ่นคาว
อืม บักนาวแป้นบ้านเราพู้นน่ะ ดับกลิ่นคาว อืม โอ้ หอมอีหลีครับบักนาว น้ำหลายคักพู้นน่ะ เปียกมันไม่ใส่เหรอ
ไม่
ไม่ ไม่ใส่เปียกนะครับ ใส่แต่น้ำมัน โอ้ บักนาวแป้นบ้าน น้ำหลายครับ
ปั่นค่ะ เราก็จะล้างออกนะคะ มันก็จะไม่มีกลิ่นเลย แต่มันก็จะไม่เปรี้ยวนะ
อื้อหือ
อืมเห็นบอ
เดี๋ยวจะกัด
ล้างอีกสักน้ำ
อีกน้ำหนึ่งนะครับ
อืม
เฮ็ด จะทำกุ้งกิน ยามแลง
นี่ก็สิพักไว้ก่อน
สวยงามมากขาวสะอาด จั๊วะ
อันนี้จะเป็นหัวนะคะ
นี่เป็นส่วนที่เป็นส่วนหัวมันนะครับที่แกะออกมาเราก็สิล้าง
เราก็มาล้าง
เฮ็ดแรงบ่ได้ครับหัวมันมีหนวดนำ อืมล้าง ล้างออกคือกันครับกับตัว ไว้เฮ็ดแนวกินแลงคือกันครับ อืม ขาวสะอาดน่ารับประทาน สวัสดีครับ
อืม เอาใส่ไอ้นั่นก่อน แยกกล่องให้ก่อน
เป็นใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ ล้างทำความสะอาดแกะ ตัว แกะตัวออก แกะกากออกจากกุ้งแล้วเรียบร้อย อืมล้างด้วย ล้างด้วยเกลือ ครับ เอาบักนาวคั้นเพื่อลดความคาวของ ของกุ้ง เนี่ยก็เป็นส่วนหัวเราสิเอาไว้ ต้มยำรึแกงต้มน้ำซุป
มันก็จะแยก
มันก็จะแยกออก
แยกกล่อง เก็บไว้ใน เก็บไว้กิน เวลาอื่นด้วยก็ได้ นี้ แยกเอา อันนี้เป็นเมนูหนึ่ง ที่ชอบทานมาก
ชอบทำแล้วก็ชอบทานมากครับ แนวแซ่บเลยล่ะ ของมัก
ให้ทายว่าเมนูอะไร น่าจะรู้กันหมดเลย
อืม เพิ่นน่าจะรู้อยู่ดอกเนาะครับ กุ้งมาเรียงสวยงามขนาดนี้ ก็มีเมนูเดียว กุ้งเล่นน้ำทะเล
แล้วแต่แล้วแต่ใครจะชอบนะว่า บางคนก็ไม่ต้อง ผ่ากลาง
อืม ต้องผ่ากลางก็ได้ อันนี้เราผ่ากลางเพื่อให้
นี่ อันนี้เก็บไปอีก
อืม
แบบหนึ่งเพราะว่าเราจะเอาไว้ทำ เมนูอย่างอื่นผัดแกงทอดต้มยำ
อืม ได้ครับ
อืม
กะเพราก็เป็นตาแซ่บเนาะนี่เนาะ
อืม ใส่ในตู้เย็นก็เก็บไว้ใช่
นี่เราเก็บไว้ใส่ในตู้เย็นครับ อันนี้
อันนี้จะไปทำ
อันนี้บ่ได้ผ่า อันนี้คือ เมนู
ให้ทาย
ให้ทายครับพี่น้อง แซ่บๆเด้อนี่ ล้างออก โอ้ หมดบ่มีกลิ่นคาวเลยครับ เกลี้ยงเป็นตาหน่าย สวยงาม อืม อันนี้ก็เอาไว้อันเทิง
ไม่ต้องเรียงก็ได้
อันนี้บ่ต้องเรียงก็ได้
เรียงเพราะอะไรตัวนั้น เพราะว่าให้น้ำ มันเข้าเนื้อ
ให้น้ำให้เครื่องปรุง
ไม่ใช่เครื่องปรุงสิ มันเป็นให้น้ำให้น้ำไอ้น้ำดองอย่างเงี้ย
เออให้น้ำ น้ำมันนั่นน่ะ น้ำดองมันเข้าไปในส่วน
อืม
ร่างกายของกุ้งเพื่อความอร่อยมากที่สุดครับ
ทำครั้งที่แล้วไม่พอกินครั้งนี้ต้องทำเยอะๆ
ต้องเฮ็ดเยอะเยอะทำหลายหลายไว้ สวยงามนะครับพี่น้อง
ทำเยอะก็เรียงสองแถวได้นะ
อืม สองชั้นสองแถวก็ได้ครับ
อืม
เข้าไปเรียงแถวกันอย่างสวยงามเลย เห็นแล้วเป็นแต่เอาแซ่บคักครับ
อ่าก็ทีนี้ก็จะ
อืม เอาถ้าดูขั้นตอนแนวแซ่บต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีที่รับชมขอบคุณครับ